สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นวันนี้ สาวช็อกตรวจ DNA ให้แฟนหนุ่มเป็นของขวัญ ดันไปเจอความลับดำมืดของแม่ เว็บไซต์มิเรอร์ของอังกฤษเผยว่า หญิงสาวรายหนึ่งได้เล่าประสบการณ์ว่า เธอมีแฟนหนุ่มคนหนึ่ง เขามักจะอยากรู้เรื่องราวที่มาที่ไปของวงศ์ตระกูลของเขา เนื่องจากนามสกุลของครอบครัวมีความเชื่อมโยงกับราชวงศ์ ดังนั้นในวันเกิดของเขาเธอจึงเตรียมของขวัญชิ้นพิเศษให้ นั่นก็คือไปซื้อการตรวจ DNA จากเว็บไซต์ดัง Ancestry DNA ทว่าเมื่อผลการตรวจออกมา กลับนำพาหายนะมาสู่ครอบครัวเขา แฟนหนุ่มของเธอพบว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับคนอีกสองคน อายุในช่วงวัยรุ่นตอนปลายและยี่สิบต้นๆ ซึ่งมีเปอร์เซ็นต์สูงว่าน่าจะเป็นพี่น้องกัน เขาจึงติดต่อไปหาทั้งคู่ พร้อมทำการสืบค้นอีกเล็กน้อย กระทั่งได้รู้ความจริงว่าพ่อของสองคนนั้นและแม่ของเขาเคยเรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน ผลปรากฏว่าของขวัญของเธอบังเอิญไปเปิดเผยเรื่องราวว่า แม่ของแฟนหนุ่มมีชู้ และทำให้ผู้ชายที่เขาคิดว่าเป็นพ่อมาทั้งชีวิต อาจจะไม่ใช่พ่อแท้ๆ และตอนนี้เรื่องราวบานปลายใหญ่โตขึ้น เมื่อแม่และพ่อของแฟนหนุ่มกำลังจะหย่าขาดกันนั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้นพวกเขายังเกลียดเธอมาก โทษว่าเธอเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ เธอเผยว่าพ่อและแม่ของแฟนหนุ่มกล่าวกับเธออย่างไม่พอใจว่า ถ้าฉันไม่ไปทำเรื่องเหลวไหล อย่างการซื้อการตรวจ DNA บ้าๆนี่ เรื่องราวทั้งหมดก็คงไม่เกิดขึ้น และชีวิตครอบครัวของเขาคงไม่ต้องมาพังลงแบบนี้ อย่างไรก็ตามภายหลังเรื่องราวของเธอถูกแชร์และเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในสังคมออนไลน์ ก็มีหลายคนเข้าไปให้กำลังใจเธอ และชี้ว่าไม่ใช่ความผิดของเธอ มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้น เพียงแค่เธอไปทำให้ความจริงนั้นเปิดเผยออกมา จริงอยู่ที่การไม่รู้เป็นความสุข แต่ความลับไม่มีในโลก คนที่ผิดจริงๆ คือคนที่โกหก และพยายามปกปิดมันต่างหาก หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ